สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ช่อง Mr. Boy นะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนพี่ก็จะมาทำเป็นคลิป แจ่วฮ้อน แซ่บสะเดิดสำเร็จรูปนะครับทุกคนนี่ คือ เคยกินเนี่ยพวกมาม่าพวกอะไรที่เป็นปรุงนี้ทุกคนอันนี้ไม่เคยกินเลยนะมันผมก็เลยคิดว่ามันแปลกสำหรับผมนะครับทุกคน แต่ถามว่าผมเคยกินแจ่วฮ้อนไหมผมก็ไม่เคยกินหรอก นี่คือครั้งแรกนะทุกคน มาเดี๋ยวจะมาเปิดนะว่ามีอะไรบ้างครับทุกคน ซึ่งวัตถุดิบนี้ที่ผมอ่านมาก็จะมีแบบเป็นวุ้นเส้นนะครับทุกคนแล้วก็ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม อันนี้จะเป็น ผงน้ำซุปนะครับทุกคน ก็ จะมีทั้งหมด3อย่างนะครับทุกคน ก็มันจะมี4ขั้นตอนนะครับทุกคนมี1เลยคือใส่น้ำร้อนนู่นนี่นั่นก็แบบรอให้น้ำเดือดนะครับขั้นตอนที่2คือใส่วุ้นเส้นลงในหม้อต้มใช้เวลา3นาที ขั้นตอนที่3ใส่ผงน้ำซุปลงไปในหม้อข้อที่4เทน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนลงไปผสมให้เข้ากัน ก็มันก็จะเหมือนพวกมาม่าพวกอะไรหรือเปล่าแต่เขาบอกว่า เติมพริกป่นน้ำตาลน้ำปลาตามใจชอบเพื่อคุณสุขภาพและโภชนาการควรใส่ผักใส่เนื้อหมูเป็นต้น แต่พี่จะไม่ ใส่ทุกคน จะใส่ตามมันนี้เลยรู้ไหมทำไม เพราะว่า พี่ไม่มีหมูไม่มีอะไรเลยครับทุกคน นั่นแหละทุกคนมาก็เดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำอะไรก่อนนะแล้วก็มาเจอกันอีกทีคือตอนที่แบบทำเสร็จแล้วนะทุกคนเพราะว่าไม่มีใครช่วยถือกล้องอะไรนี้แบบทำคนเดียวแล้วแบบมันยากนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอตอนที่เอามารีวิวเลยนะไป
A few moments later.
นี่ทุกคนนี่ก็ได้นะครับทุกคนนี่พี่จะเอาให้ดูแล้วนี่ นี่เข้าใจปะนี่ นี่ เห็นปะ เป็นยังไง พี่ทำเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคน พี่อยากรู้ว่าสิ่งที่ทุกคนคิดอะมันคืออะไรคือ แจ่วฮ้อนอะ ทุกคนคิดว่ามันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงแจ่วฮ้อน ก็คือพี่ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ก็กินครั้งแรกนะเขาบอกว่าให้ใส่หมูใส่ผัก ใส่อะไรได้ทุกคนเหมือนหน้าซองที่ผมดูนะแต่ผมไม่มีอะไรสักอย่างเลย ก็ต้องกินแบบเนี้ยอย่างแรกเลยถ้าเกิดเราจะกินเราต้องชิมน้ำมันนะทุกคน มา กลิ่นมันเป็นเหมือนสมุนไพรทุกคน มาชิม รสชาติดีทุกคน เป็นเส้นเล็กนะครับทุกคน เห็นไหมเส้นเล็ก พี่จะกินนิดหน่อยนะทุกคน เพราะพี่เพิ่งกินข้าวมา ผมว่าเข้ากันดี แต่ผมอาจจะ ทำเส้นมันแข็งเกินนะเพราะว่าผม อาจจะทำไม่ถึง3 นาทีทุกคน มันรู้สึกว่ามันยังแข็งๆอยู่สำหรับผมนะ คือเป็นพี่ที่ผมยังทำไม่ครบ3 นาที ว้าว แต่สำหรับผมนะผมว่า สำหรับผมนะ ผมว่าผมต้องปรุง เพราะผมไม่ชอบแบบกินรสชาติดั้งเดิมอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ มันอาจจะไม่ถูกใจที่ทุกคนจะดูก็ได้เพราะว่า มันก็แบบเป็นคลิปแบบว่าเป็นมาม่ากึ่งไม่รู้มันไม่มีพวกอะไรของตกแต่งนะทุกคนทีนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย